สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนั้นลมพัดมาเป็นระยะระยะนะครับ จะ เป็นน่าจะเป็นลมหนาวอีกหนึ่งระลอกที่เข้ามาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนบนนั่นเอง ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สวนทุเรียนของเรานั้นกำลังอยู่ในช่วงระยะกักโศกหรือว่าหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอก สำหรับต้นนี้อายุเจ็ดปีนะครับ ออกดอกมาในช่วงหนาวผ่านมาเมื่อกี้นี่ออกมาเพียงช่อเดียว <laughs> ขณะนี้ก็บานแล้วแหละ แต่ว่ารุ่นน้องของเขาที่กำลังลุ้นอยู่ในขณะนี้ก็ยังไม่เห็นตุ่มตาดอกเลยนะครับ คาดว่า ถ้าหากว่าลมหนาวระลอกนี้ผ่านไปนะครับ ไม่เห็นตุ่มตาดอกออกมานะครับ เราก็คงจะยกยอดไปในวันในปีหน้านะครับ เพื่อที่จะเอาดอกต่อไป เราพอที่จะทราบสาเหตุแล้วนะครับ ว่าต้นนี้ทำไมถึงไม่ออกดอก สาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่าการสะสมอาหารที่ผ่านมานั้น ไม่น่าจะเพียงพอนะครับ การแต่งกิ่งเราก็โอเคแต่งไปนะครับ หยุดน้ำเราก็หยุดไปได้ระยะหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ออกดอก เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็คงจะสะสมอาหารต่อไปเอาไว้ในปีหน้า อายุต้นต้นนี้ก็เจ็ดปีนะครับ ปีที่แล้วแขวนลูกไว้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลูกนะครับ ถือว่า เราก็แขวนไว้ไม่เยอะเพียงแต่ว่าหลังจากที่เราตัดลูกลงมาแล้ว การสะสมอาหารหรือว่าการให้อาหารนั้น ไม่ ไม่น่าจะสมบูรณ์เพียงพอ จึงส่อให้จึงปรากฏอาการให้เราเห็นมาในปีนี้โอ้ดูตามสภาพท้องกิ่งแล้วนะครับนี่ครับ สภาพของท้องกิ่งก็ยังไม่มีลักษณะของตุ่มตานะครับ เห็นเห็นนี่ก็แห้งเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆไปในรอบที่แล้ว ดังนั้นเราก็คงจะให้น้ำไปเป็นปกติดีกว่า แต่ว่าอยู่ข้างบนนั้นมันมีดอกเพียงพวงเดียวขณะนี้บานออกมาเป็นหางแย้แล้ว <laughs> น่าจะได้เพียงเพียง ถ้าหากว่าไม่ร่วงไม่หล่นก็น่าจะได้เพียงช่อเดียวนะครับสำหรับต้นนี้ ส่วนที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่ดูแล้วมันแห้งมัน ไม่มีลักษณะอาการตุ่มตาดอกเลย แต่ว่าก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอีกหนึ่งระลอกคือลมหนาวระลอกนี้แหละครับมีสิทธิ์ที่จะลุ้นอีกครั้งหนึ่ง ในประมาณเจ็ดหรือแปดวันข้างหน้าถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะให้น้ำ และก็สะสมไป เอาปีหน้าดีกว่าที่ผ่านมาเราก็ให้น้ำมานะครับสองวันที่ผ่านมาเราก็เริ่มให้น้ำเนื่องจากว่าเราเห็นสภาพใบ ใบในของเขามีร่วงหล่นประมาณสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับแบบนี้เราก็ ถือว่าเราหยุดน้ำมาแล้วใบในร่วงหล่นมาสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็อัดน้ำไปเมื่ออัดน้ำไปถ้าดอกมาก็แล้วไปแต่ถ้าไม่มาก็ยกยอดไปโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ